โดดไม่โดด
กูเดี๋ยวก่อนหนูกลัว
ก่อนก่อนก่อน
ค่ะ
รอมันโดดมา
หนูจะชอบ
โอ้หนูก็จะชอบวันกันที่ขายยังคัน
โดดไม่โดด
แป๊บนึงค่ะครูครูโดดไปเลยใช่ไหม
โดดไปเลย
เอาข้าวที่ถนัดลงก่อนใช่ไหม
โอเคใช่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ไม่ถึงพยายาม
เอามายืนข้างหน้าเอา
กำจากแล้วผมจะ
เดี๋ยวก่อน
เอาที่หนัก
เอาหลังเข้า
เดี๋ยวก่อนค่ะครู
เออ
มาหนูโดนละ
ปล่อยปล่อย
หนูโดนละ
โดด ห้ามจับเชือกบอกละ
ล้ำไปเลย
มา
เออรายงานยศเจอ
บริกรรมเชือก
รายงานรายงาน
บอกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสมาธิกำเจ้า เอาละ
รายงานกันรายงานแล้วแล้วเจือ
รายงาน
โอ้ยอย่าเพิ่งดงดิ
มาได้ดึง
จับไว้ อย่าจับเชือก
เอา
รายงาน
โอ้ยบอดี
เดี๋ยวนะ
เอาดังๆเลยใช่ไหม
ครับ
เออ
ดิฉันนางสาว
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
เออเอาให้เขาได้ยินกัน
ดัง
อ๋ออ๋ออ๋อ ดิฉันนางสาวชีระดา สีลาแพท
ตามรถหอ
พรามดอดหอสามสิบ
สามสิบสี่ฟุต
สามสิบสี่ฟุตแล้วค่ะ
โดดไม่โดด
ดอด
พร้อมแล้วโดด
อย่าไปพอข้างล่างพอตั้งหน้า
อย่าจับเชือก
พอตั้งหน้า
ลงไป รับตาก้าวลงไป
เออ
หลับตาใช่ไหม
เออรับตาก้าวลงไปเลย
หน้าตาเก้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไป
อ่ะ
ห้ามจับเชือก
หนึ่งสองสามใกล้ถึงกับเจ้าใกล้ถึง
เออ มึงกูจะหีบมึงนะ
อย่าหีบนะพร้อมสามอุ๊ย
ไป อย่าจับเชือกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวมันจับ เนี่ยนิ้วเขาจะขาดหนังก็กำเนี่ยมือไปใส่เนี่ยสลิงล็อกปุ๊บแล้วนิ้วขาดเลยนะบอกนะ บริกรรม บอกอย่าอย่าจับคืออย่าจับ
โอ๊ย ยิ้มกันเนาะ